แต่คลิปนี้มีคำหยาบคาย ถ้าเกิดใครทนไม่ได้ กดออกไปเลยจบ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันได้นะครับพบกับผม เอ่อ ช่องอะไรวะ Evil Game เออเหี้ยกว่ากูจะจำได้ แม่งเอ้ย ใช้ดี Facebook ไอดี Facebook มันก็จะบรรลัยแบบนี้เนี่ยแหละท่านผู้ชมทำไมถึงไม่อยากใช้ไอดี Facebook ก็ดูเอาแล้วกัน เหี้ย อืม ตัวนี้มั่งดีกว่า เหี้ยเฮ้ย ปืนเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยอยู่ดีๆมันก็ติดมือกูมาเฉยเลย โคตรงง ไม่รู้กูไปเอามาได้จากไหนยังไม่รู้เลยสัตว์ ขนาดเจ้าของปืนเองแม่งยังไม่รู้เลยสัตว์ว่าตัวว่าเจ้าของแม่งได้มาจากไหนเหี้ย แค่เลเวลแม่งก็บรรลัยพอแล้ว ปืนนี้ก็ดีอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะดีด มองไม่เห็นกูเลยเด็มองไม่เห็นกูเลย ทำไมต้องมาพึ่งกับคนเลเวลแม่งน้อยๆ เชาะหนึ่ง ไอ้เชี่ยฟันไม่โดนเชาะสอง เชาะสาม ไอ้เชี่ยมันมีพา magazine แล้วเหรอ ไอ้สัตว์หมดไวจังวะ หมดไอ้สัตว์หมดหมดหมดไอ้เหี้ยหมดหมดไอ้สัตว์ ไม่เอ้ย จะบอกกูต้องไปพึ่งหวังปืนคนอื่นเออ ปืนนี้ผมใช้แล้วครับมันก็ดีอยู่แหละแต่มันก็ไม่ดีดีมากหรอก เอ เค สี่เจ็ด มาปืนลูกรัก ลูกเอ้ย ไม่พอชนะเดี๋ยวนี้ ตัวนี้เขาก็ทรมาน ได้หนึ่งคิวสัตว์ก็ยังดีเว้ย มันก็ดีกว่าไม่ไม่ได้มันจากตัวนึงเลย ออกมาแล้วศัตรู ศัตรู ฟืบแอบ แตกหนึ่งแตกสอง แตกสาม แตกสี่แตกห้าแตกหก ตายครับตัว sniper ยิง โอ้ทำไมได้อย่างนี้วะจังครับโอ้มันรู้สึก ไม่ไอ้เหี้ยตีราคาลืมลืมคำนวณแม่งเอ้ย อืมผมควรจะสไลเดอร์ก่อนดีกว่า สไลด์สไลด์สไลเดอร์สไลเดอร์ ปืนนี้อย่างน้อยก็ยังดีสัตว์ที่แม่งยังให้ magazine กูมาเยอะ แต่ก็สัตว์ บุกเหี้ยอะไรฐานกูไอ้สัตว์ตายสัตว์ โอ้ย แม่ง ยิงก็แม่งไม่ดูเลยสัตว์ ผมต้องมองพื้นหน่อย เพื่องั้นเดี๋ยวโดนกับดักเหี้ย ช่วงนี้ Call of Duty ไม่ยิ่งอัปเดตเหี้ยก็ไม่รู้อยู่ ยิงไม่โดนไอ้สัตว์ยิงไม่โดนนะ แต่หนึ่งแต่สอง เชี่ยแต่ กูใช้ เอ เค ดีกว่าว่ะไอ้เหี้ย เอ เค คุมปืนอย่างนิ่งเลย มีคนบอกว่าให้ลองใช้ปุ่มยิง เออว่ะก็มันก็สะดวกดีนะ เออใช้ดีว่ะ อะไรอ่ะเอ้า ดูดีๆโดนมือยิงหัวเฉย ก็มีคนได้ว่ะเชื่อกูดิ ต้องมีคนได้เว้ย ยังไงก็ไม่ใช่กูเว้ยเพราะว่ากูตายเยอะอยู่ ใช่ เป็นยังไงเก่งไหมคำนวณโคตรเก่งอ่ะ ไม่ใครเก่งกว่ากูแล้ว อ๋อไอ้เชี่ยปืนกลใหญ่สัส มันจะไม่ตายมันก็ไม่ใช่นะเหี้ย กูพูดเลย วันเดอร์ไฮ ใครใครรู้จักเพลงเลมอนทีนมั้ง แต่ขณะนี้ก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วอะครับ ใช้ เอ เค เก่งเฮียหลังๆหลังๆใช้ เอ เค บ่อย บูบูสกายเยลโลและจัดซี โหแบบ ค่าไปตั้งยี่สิบแปด ขอเปลี่ยนปืนอ่ะยี่อันนี้มันเป็น perk เปลี่ยนปืนและกูจะไม่เอา perk เขียวอันนี้กูจะเอาอันนี้ ใช่ใช่จะใช้นี้ดีกว่าว่ะ อันนี้ก็น่าจะใช้นี่เหมือนเดิมแหละ <laughs> อ่าแล้วชอบเลยวิ่งเร็วขึ้นเสียงก็จะลดลงอย่างมาก ผมต้องคิดว่าอันนี้ชอบใช้อ่ะ ตาฟื้นฟูเลือดอันนี้ใช้บ่อยอ่ะ เฮ้ยแต่ต้องจำนวนว่ะ คิวคิวเก้าไม่ไหลเฮียปืนพกสั้นเลย ปืนกลสั้นนี่ หาห้องน้ำนี่ มาครับผม ด่านนี้ว่ะ ขออยู่ฝั่งบนขวาซ้ายบนไอ้เหี้ยไม่เอาซ้ายไม่เอาขวาล่างไม่เอาไม่ชอบ ถ้าเกิดอยู่ขวาล่างนี่สัตว์กูมันจะเปลี่ยนใช้ เอ เค เลยอ่ะไอ้เหี้ยเอาดิ โอเค กูก็จะใช้ปืนเดิม ก็เป็นปืนใหม่ คิวคิวปืนนี้กูใช้ไม่เป็นเลยสัตว์ ใช้กาขออภัยไอ้เหี้ยพวกมึงพวกมึงไม่เคยใช้ เพื่อนว่าไง โอ้โหยัดแค่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรดีด ดีดมากเหมือนแม่งไปดูดอะไรมาเหี้ย โคตรดีดไอ้สัตว์ เนี่ยดูดิ สลับกูดีดว่ะ โอ้โหใช่แทบคุมแทบคุมอะไรจาก เอ เค อาทิตย์แล้วไม่ได้เลยเว้ยสู้ไม่ได้เลยเว้ย กูเทียบว่าปืนไหนดีดกูจะบอกว่าดีด เพราะกูยังไม่ได้คิวเลยสัตว์ เออเฮียเปลี่ยนเถอะสัตว์ เอ้า โดนอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยชอบมีเหี้ยอะไรแปลกประหลาดมาตลอดเลยสัตว์เอากูคิวได้แค่คิวเดียว มันไส้สัตว์ นี่ไงไอ้เหี้ย ฟึบฟึบหลบหลบหลบซ้ายหลบขวาเออ สัตว์โดนปืนยิงเนี่ยแหละเหี้ย เปลี่ยนนะสัตว์ เอาสัก อันนี้ดีกว่า เอช จี เอช จี ปืนนี้น่าจะช่วยกูได้อยู่อ่ะอืมไม่มากก็น้อย ทำไมก็ได้กูเกินสิบสองคิวอ่ะเอาดิ เพื่อนแม่งตายโอ้โหจะแค่โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ว่ะปืนนี้ไม่ทนว่ะ ไอ้สัตว์ได้กดผิด โอ้โหไป เอาว่ะศัตรูแม่งห้าวว่ะ แตกสัตว์ แตก แตก อุ้ยเข้าไปทำเหี้ยอะไรกันสองสามตัวสัตว์ เชี่ย ยากว่ะจังหวะนี้ ให้เหรอเฮ้ย ไม่ทนแล้วกูเปลี่ยนใช้ อาร์ พี ดี ดีกว่า อาร์ พี ดี อยู่กระสุนนานนะสัตว์แล้วกูคนที่ชอบยิงแมกกาซีนเรื่อยเปื่อยเหี้ย อู้ไม่ไม่โดนเลยเฮ้ย เอาจริงนี่ ยิงโดนเพราะกูเก่ง อาร์ พี ดี อะกูว่าเก่งไงสัส ไม่ใช่ว่ากูจะเก่งแค่ปืนเดียว บางปืนกูเก่งไอ้สัส ไอ้เหี้ยหันไม่ได้สัส โอ้เหี้ยกระสุนเปลี่ยนอย่างนาน กูก็รู้แหละไอ้เหี้ยเพราะมันเป็นปืนกลใหญ่สัสแล้วปืนกลใหญ่มันบรรจุแมกกาซีนเยอะ นี่ไง แอบแอบยังไงให้ดูด้วยแอบยังไงดูด้วย นี่ไงยิงโดนไอ้เหี้ยกูโดนอะไรอ่ะ เนี่ยชอบตายแบบไม่มีสาเหตุไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลย แม่งตายแบบไม่มีสาเหตุอะไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันไวจังวะ เฮ้ย ลูกเอ้ยซูมเลยลงหน่อยเฮ้ย แม่งเอ้ย กูแม่งจะตายเยอะอีกแล้วไอ้เหี้ย ตายก็คือตายนั่นแหละสัตว์ เดทก็แปลว่าตายไงสัตว์ แตก <laughs> สุดยอดจริงๆ เหี้ย สัตว์แล้วเพื่อนก็มายิงเหี้ยแล้วก็ยิงนันด้วย สรุปนะพี่ปืน ไอคิวคิว